ดูเลยค่ะยายทวดโอ้ยหนูหนูคุกเข่าอู้ดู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 ค่ะแม่แม่เออยายทวดให้กินยายทวดให้กินใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆยายทวดรักยายทวดรักใจเย็นๆใจเย็นๆว้ายายทวดขาขอไม่ได้ทันใจวัยรุ่นค่ะอุ้ยวัยรุ่นต้องยกเครือค่ะยายทวดแม่นั่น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 ว้ายเขาไม่
สวย
สวัสดีคะ
สวยนะเสียงด้วยสวยเดิ่นมวยสวยก่อน สวยเสียงด้วย
ยังเคี้ยวอยู่ค่ะพ่อจ๋า ก้มกราบได้อยู่ค่ะแต่ว่ายังเคี้ยวอยู่นะคะแม่แม่จะผอมไหมล่ะเนาะออกเดินเที่ยวก็เคี้ยวไปด้วยนะคะแม่แม่ ก็วันนี้นะคะสวัสดียาม เย็นๆนะคะแม่แม่ยามเย็นวันเสาร์นะคะพาลูกนางออกเดินเที่ยวกันสักหน่อยค่ะ เดี๋ยวกลับมาถึงบ้านค่อยอาบน้ำเนาะค่ะแม่แม่เพราะว่าไปยังไงก็เปื้อนเหมือนเดิมนะคะ <laughs> วันนี้จะพาไปเดินเที่ยวในหมู่บ้านไปเล่นบ้านคุณยาย ขายกล้วยสักหน่อยนะคะเพราะว่า ให้เขาได้เอ้า ยังไง <laughs> ทำท่ากบอะไรตั้งแต่เดินไปแหละลูกทำท่าอะไรคะเนี่ย โอ้ <laughs> เอ็นดูเด็กอ้วนนะคะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเท่าไหร่นะคะแม่แม่ตาอ้วนก็ต้องไปสอนนักเรียนถึง2เชือกนะคะน้องเน็กก็ดูน้องพราวทั้งวันนะคะก็ เป็นวัยที่น้องพราวเขากำลังหัดคลานหัด ทำกิจกรรมอยากเกาะอยากยืนนะคะปล่อยไว้คนเดียวไม่ได้เลยค่ะแม่แม่คือคลาดสายตาไม่ได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะพาน้องอ้วนออกเดินนั่นน่ะ ขาหลัง <laughs> เดี๋ยววันนี้มีขนุนมาด้วยนะคะขนุนจากพี่เล็กสนับสนุนไว้ให้ลูกนางค่ะ แล้วก็แม่ปุ้มเพิ่มเติมมาไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวน้องนิกจะลงคลิปที่ป้อนเด็กๆอีกคลิปหนึ่งนะคะอันนี้ขอเอาขนุนที่พี่เล็กฝากไว้มาให้ลูกนางกินระหว่างทำกิจกรรมด้วยนะคะขอบพระคุณพี่เล็กขอบพระคุณแม่ปุ้มมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบพระคุณคุณยายเบนด้วยค่ะคุณยายส่งกำลังใจ ให้ ค่านมน้องพราวด้วยขอบพระคุณคุณยายมากๆเลยนะคะ เอ้าน้องนาง ว้ายอย่ายกขาหลังเด้อพ่อพาไปอยู่ วัยรุ่นนี่ใจร้อนเหลือเกินนะคะแม่แม่ดันนั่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 นดัน นั่นว้ายเขาไม่แจกขาหลังดอกเด้อโอ้ย <laughs> ก็สนุกนะคะแม่แม่ happy ดีมีความสุขค่ะอากาศช่วงเช้าจะเย็นๆนะคะ
ซ้ายซ้าย
ช่วงเย็นจะ เย็นๆหน่อยแต่กลางวันเนี่ยร้อนร้อนค่ะแม่แม่เหมือนกับหน้าร้อนเลยนะคะ ปรับตัวปรับอากาศ ปรับตัวให้เข้ากับอากาศไม่ทันนะคะเพราะว่า หนึ่งวันไม่รู้กี่อากาศนะคะแม่แม่ นี่แหละเนาะเหตุผลที่แบบว่าเวลาคนเราจะเป็นไข้ง่ายๆหรือว่าบางคนเป็นภูมิแพ้เนาะค่ะ น้องนิ้งเนี่ยเป็นไอเขาเรียกว่ายังไงนะคะขึ้น ผื่นลมพิษนะคะแม่แม่โอ้โหเป็นเร็วมากเลยนะคะ กับตอนที่แบบเราปรับ สภาพอากาศไม่ได้นะคะปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศไม่ได้นะคะ นี่น้องนางหลังจากที่กลับมาจากงานช้างนะคะก็ไม่ได้เดินใส่โซ่เขาเลยนะคะแม่แม่ วัดใจเขาเลยนะคะ <laughs> เดินแบบสบายๆเลยค่ะ แต่ว่าเหมือนฝนจะตกอีกด้วยดูค่ะแม่แม่มืดมืดอยู่นะคะ นี่ แดดได้ละเนาะนี่ อันนี้คือ1 วัน 800 อากาศของแท้นะคะ <laughs> ถึงร้านคุณยายแล้ว คุณยายมีกล้วยไหมคะ คุณยายมีกล้วยไหมเอ่ยเดี๋ยวแม่แอบดูคุณยายก่อน คุณยายกล้วยหน่อยค่ะ ทวดเอากล้วยถุงหนึ่งค่ะ ค่ะ เอาให้คนฉวยค่ะ คนฉวยมากินกล้วยบ้านคุณยายแล้ว ถุงหนึ่งค่ะทวด <laughs> ยายทวดกล้วยหมดนะคะ แต่ว่าเหลืออยู่เครือหนึ่งนะคะ ก็เอาให้ลูกนางเลยค่ะ โอ้ยหนูกราบตั้งแต่หน้าประตูหนูนอน โอ้หนูนอนตั้งแต่หน้าประตูเลยค่ะยายทวด โอ้ยหนูคุกเข่าโอ้ดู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 ค่ะแม่แม่เออยายทวดให้กินยายทวดให้กินใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆยายทวดรักยายทวดรักใจเย็นๆใจเย็นๆว้ายายทวดขาขอไม่ใช่ทันใจวัยรุ่นค่ะโอ้ยวัยรุ่นต้องยกเครือค่ะยายทวด <laughs> โอ้ยนอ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 วัยรุ่นเนาะแม่แม่ค่ะ <laughs> โอ้ย ไม่ทันใจวัยรุ่นค่ะยายทวด <laughs> เอ้ย ยายทวดไม่ทันใจเลยนะคะ เอาไปแบ่งไว้ให้พ่อแสนกินด้วยเด้อแต่อ้วนแบ่งกัน กินก่อนน้องนางกินก่อน <laughs> เอ้ยไม่ทันใจนะคะยายทวนก็กะจะป้อนทีละลูกสองลูกนะคะ กินแบบว่าเด็กน้อยวัย6 ขวบนะคะ กินอาหารเนาะอ๋อวัยรุ่นใจร้อนค่ะยายทวดค่ะอุ้ย จังแมนเนาะ เออเหลือไว้ครึ่งครึ่งเครือ เดี๋ยวไว้ให้แบ่งพ่อแสนกินด้วย <laughs> อุ้ยจังแมนเนาะ นะคะ แม่แม่แซ่บคักค่ะ
ขอบคุณท่ายายทวด
ขอบคุณค่ะยายทวดก่อนกลับบ้านแล้วค่ะยายทวด เดี๋ยวไปแบ่งพ่อแสนก่อนค่ะ เดี๋ยวพ่อแสนไม่ได้กินค่ะ เออขอบคุณนะคะยายทวดค่ะ แต่ว่าตรงนี้นี่เหลือๆเนี่ย จ้ากราบค่ะกราบ ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะยายทวดคอยตรงนี้ค่ะ โอ้ยนอนนอนนอน โอ้ยกราบค่ะยายทวดนี่นะตรงนี้นะคะอุ้ยน่ารักให้ยายทวดดูด้วยค่ะ โอ้ยเนาะอุ้ยน่ารักรอบสองค่ะ ที่เขายังอันนี้ยังมองอยู่เพราะว่าเขายังเห็นผลไม้อยู่นะคะ แม่แม่ว่าเอ๊ะทำไมยายทวดไม่ให้หนูสักทีนะคะ ไปค่ะแม่แม่ <laughs> วัยรุ่นใจร้อนเหลือเกินนะคะ เมื่อกี้ที่ตัดคลิปไปน้องนิกไปล้างกล้วยมาแล้วทั้งเครือเอานั่นได้กล้วยแล้ววิ่งหนีกลับบ้านเลยนะ โอ้โห <laughs> พอดีที่ตัดคลิปไปช่วงหนึ่งไปล้างกล้วยให้ลูกนางนะคะ กล้วยเครือนี้ล้างแล้วนะคะแม่แม่ FC แต่ว่าไม่ได้ตัดเป็น ชิ้นเล็กๆนะคะ <laughs> พอดียายทวดบอกว่าอยากจะป้อนลูกนางแบบอะไรนะคะ แบบ ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่า <laughs> ยายทวดเข้าใจผิดแล้ววัยรุ่นใจร้อนนะคะ <laughs> ติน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 ไปแล้วค่ะไปแล้ว เอากล้วยหนูมาค่ะพ่อจ๋า กล้วยหนูกล้วยหนู <laughs> แม่นิกวิ่งไม่ทันนะคะ แม่แม่รอด้วยเด้อทาคอยแน่ แม่นิกวิ่งไม่ทันนะคะ แม่แม่ขออภัยด้วยนะคะ <laughs> โอ้ยเอ็นดูจังเลยฮ่อ โอ้ยดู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 ค่ะแม่แม่ดู ใครแอบเอากล้วยมากินตรงนี้คนเดียวแล้วพ่อแสนไม่ได้กินเลยทำยังไงดี <laughs> กินหมดแล้วตาอ้วน <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเอาที่บ้านให้พ่อแสนนะคะ ที่ พี่เล็กกับ แม่ปุ้มฝากไว้นะคะ มีอยู่นะคะ แม่แม่ผลไม้เด็กๆยังไม่ได้กินแต่อันนี้ <laughs> ให้น้องนางก่อนละกันเนาะค่ะ <laughs> วัยรุ่นใจร้อนเหลือเกินไหนว่าจะเอาไปฝากพ่อแสนไงคะ ว้ายนี่พ่อแสนยืนมองตาละห้อยแล้วเมื่อไหร่ลูกจะเอามาเนาะบอกพ่อแสนว่าจะไปซื้อกล้วยมาฝากนะคะสรุปแล้ว
พ่อแสนกินขนุนดีกว่า
<laughs>
เอาพ่อแสนกินขนุนดีกว่า
พ่อแสนกินขนมในย่ามยังเหลืออยู่เดี๋ยวให้กระถูก่อนตาอ้วน เหมือนจะคันหูอยู่นะ
เอาขนุนให้พ่อแสนกินก่อนไปเว้ยโอเค
ได้ยินเสียงชื่อเรียกพ่อเขาแล้วก็ไปแล้วไปเลยคอยหนูด้วยพ่อจ๋าคอยหนูด้วยคอยหนูด้วยคอยหนูด้วยหนูไปด้วยไปด้วยไปด้วย ว้าย โอ้ยเนาะ ดูความวิ่งนะคะแม่แม่ตะมุตะมิน่ารักมากเลยนะคะเขาน่ารักขึ้นมากเลยหลังจากที่กลับมาจากงานช้างค่ะแม่แม่เหมือนเขา นิ่งขึ้นเยอะผ่าน มีประสบการณ์ที่ดีมานะคะแม่แม่นี่แหละค่ะที่ตรงนี้ได้แจ้งแม่แม่ FC ไว้ว่าทำไมเราจึง อยากให้เขาไปงานช้างปีแรกอยากให้ทุกอย่างออกมาดีเพราะว่าแบบนี้แหละค่ะถ้าดีเขาก็จะจำแต่ในสิ่งที่ดีนะคะถ้าไม่ดีเขาก็จะจำว่าเฮ้ยรถมาเขาต้องวิ่งต้องหนี คนมาเยอะเขากลัวเขาไม่ให้จับตัวเขาอะไรอย่างนี้หรือว่าเขาอาจจะทำร้ายไป อะไรอย่างนี้เนาะแม่แม่ขาเป็นไปได้ทุกอย่างเลยน้องนิกก็เลย พยายาม save ทุกอย่างแล้วทุกอย่างก็ออกมาดีมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจจากทุกๆท่านเลยนะคะนี่แบ่งพ่อแสนกินขนุนก่อนก็ได้แต่อ้วน หากินนิดนึงก่อน
นอนก่อนเดี๋ยวลงลง
เดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปเต็มนะคะแม่ๆที่ป้อนผลไม้เด็กๆค่ะ
เดี๋ยวลงแก
พ่อแสนขอบคุณครับ
นอนไง เดี๋ยวลงลง เดี๋ยวลงลง ลงเดี๋ยวลง
โอ้ดูพ่อแสน <laughs> ดูพ่อแสนนั่งอ้อนค่ะแม่ๆโอ้ยตกมันหนักมากเลยนะคะแต่ว่าความอ้อนก็ไม่เคยลดน้อยถอยลงเลยนะคะความน่ารักของพ่อแสนก็น่ารักอยู่เสมอนะคะตอนนี้น้องอ้วนกำลังจะขึ้นขี่หลังพ่อแสนแล้วนะคะ <laughs> เอ็นดูเจ้าเด็กน้อย ตามภาษาเขาเนาะแม่ๆเขาก็ไม่ได้รู้ นู่นนี่นั่นเนาะค่ะเด็กก็คือเด็กเนาะค่ะก็เหมือนคนที่ยังเด็กอยู่อย่างเงี้ยค่ะแม่ๆ แต่ถ้าโตกว่านี้หน่อยเขาก็จะมีแบบว่า ความคิดของผู้ใหญ่จะห่วงสวยจะรักสวยรักงามจะไม่กล้านอนกลิ้ง <laughs> แบบนี้ก็เป็นได้นะคะหรือว่าอาจจะชอบ นอนกลิ้งชอบนอนเล่นแบบนี้อยู่ตลอดก็เป็นไปได้อีกนะคะนี่ก็ต้องมารอลุ้นกันค่ะแต่ว่าพ่อแสนสุขดู น้ำมันตกมันไหลอาบเลยนะคะ โอ้ ดูตรงขาค่ะแม่ๆ แต่เขาก็ไม่มีปฏิกิริยาทำร้ายใครนะคะ ขอแค่เรารู้ว่าเขาอารมณ์ไม่ดีเราก็ไม่เข้าใกล้ไม่ไปวุ่นวายกับเขานะคะ แม่ๆ ให้เขาอยู่ในที่ของเขาที่ปลอดภัยของเขา แล้วก็ที่ของเราที่ปลอดภัยของเราด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นแบบนี้เราก็ยิ่งแต่ไปยุแหย่เขาอันนั้นยิ่งแต่เป็นนะคะ ที่บ้านเราจะเลี้ยงน้องช้างแบบว่าต้องแจ้งคุณพ่อคุณแม่ FC ตลอดนะคะ ช่วงไหนเข้าได้ ช่วงไหนเข้าไม่ได้ ช่วงไหนเขาน่ารัก ช่วงไหนเขาไม่น่ารักนะคะน้องนิดก็จะอัปเดตบอกแม่ๆตลอด เพราะว่าเผื่อบางทีบางท่านตั้งใจอยากจะมาหาเด็กๆนะคะ แต่ว่าน้องนิดก็ไม่ได้อัปเดตอะไรเลยว่าพ่อแสนเข้าหาได้หรือเข้าหาไม่ได้บางท่านอยากมาถ่ายรูปอยากมาเก็บภาพเนาะค่ะ แต่ตอนนี้เข้าหาไม่ได้นะคะ แม่แม่ FC อาจจะถ่ายได้แต่ว่าอาจจะไกลหน่อยนะคะแต่ในส่วนของน้องนางก็ถ่ายได้ปกติทุกอย่างปกติเลยนะคะ ถ้าอยากได้รูปสวยๆคุณพ่อคุณแม่ FC ต้องเตรียมขนุนข้าวเหนียว <laughs> กล้วยแตงโมมาด้วยนะคะ <laughs> หยอกเล่นนะคะแม่ๆคือมันเป็นสิ่งที่เขาชอบเนาะค่ะ เขาก็จะแฮปปี้มากๆ ถ้าเขาได้เห็นของกินเหล่านั้นนะคะเขาจะรู้สึกแบบแฮปปี้แฮปปี้เลยนะคะแม่ๆเป็นผลไม้เป็นอาหารที่เขาชอบเนาะยิ่งแต่เป็นข้าวเหนียวนะคะโอ้ยแซ่บๆเลยนะคะจะเอาหญ้าให้เด็กๆค่ะหญ้าก็แก่ๆนะคะ แต่ก็เลือกไม่ได้ค่ะแม่ๆมีน้อยกินตามน้อยนะคะ สู้เอาก่อนเด้อลูกเด้อ <laughs> รอต้นสับปะรดมาก่อนค่ะพี่เล็กท่านสั่งให้แล้วนะคะ ก็ต้องคอยคิวเนาะค่ะแม่ๆอันนี้เอาให้หญ้าให้เด็กๆก่อนนะคะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่เป็นกำลังใจให้สองพ่อลูกด้วยนะคะน้องนิดก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะเนาะเดี๋ยวก็จะให้เด็กๆเขาได้พักผ่อนก่อนนะคะ แม่ๆสำหรับวันนี้ก็จะบ๊ายบายกันไปในภาพความน่ารักของสองพ่อลูกที่กำลังยืนกินหญ้าอยู่ด้วยกันนะคะ วันนี้ ผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยทุกๆท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะ แม่ๆเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ